สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมิเชลฟูโกนะครับ นักคิดคนสำคัญเลย แม้ว่างานเขียนเขาจะขึ้นชื่อว่าซับซ้อนนะครับ แต่ก็มีอิทธิพลสูงมาก โดยเฉพาะงานบรรยายชิ้นหนึ่งที่ชื่อระเบียบของวาทกรรม หรือ L'Ordre du Discours บรรยายตอนเข้ารับตำแหน่งที่ Collège de France ปี 1970 นู่นเลยครับ แล้วก็พิมพ์เป็นเล่มออกมา มีแปลไทยด้วยนะ ของสนพ Illuminations
ใช่ค่ะ งานชิ้นนี้เหมือนเป็นบทสรุปหรือเป็นภาพสะท้อนความคิดช่วงแรก ๆ ของฟูโกเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะวิธีคิดแบบที่เรียกว่าโบราณคดีความรู้นะคะ ก่อนที่ระยะหลังๆ เขาจะหันไปให้ความสนใจเรื่องอำนาจมากขึ้น
ครับผม จากข้อมูลที่เราดูกันมา ทั้งบทวิเคราะห์ บทสนทนาเกี่ยวกับงานชิ้นนี้ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะครับว่าฟูโก้เขามองเรื่องการควบคุมสิ่งที่พูดได้ หรือสิ่งที่เรารู้ได้ในสังคมยังไง และทำไมแนวคิดนี้มันถึงยังน่าสนใจอยู่จนถึงทุกวันนี้
ก่อนอื่นอาจจะต้องมาทำความเข้าใจคำว่าวาทกรรมหรือ discourse ในความหมายของฟูโกะกันก่อนนะคะ คือมันไม่ใช่แค่การพูดคุยทั่วไปนะ แต่ฟูโกะหมายถึงปฏิบัติการของถ้อยแถลงที่มันมีระเบียบบางอย่างคอยกำกับอยู่เสมอ
อ๋อ ไม่ใช่แค่คำพูดลอย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองหรือเป็นจริงในตัวมันเอง แต่เป็นสิ่งที่สังคมในแต่ละยุคนะคะยอมรับว่าจริงทำให้มันดูชอบธรรมแล้วก็ให้คุณค่ากับมัน
ๆ ครับ ซึ่งคำว่าวาทกรรมที่เราใช้กันในภาษาไทยนี่ก็มีที่มาเหมือนกัน อาจารย์สมเกียรติวันธนะท่านก็เป็นคนสำคัญที่ช่วยทำให้คำนี้แพร่หลายในบ้านเรา
ทีนี้หัวใจสำคัญของงานบรรยายชิ้นนี้ก็คือ แนวคิดเรื่องระเบียบของวาทกรรมนี่แหละค่ะ ฟูโกะเขาเสนอว่าในทุกๆสังคมเนี่ย มันจะมีกระบวนการบางอย่างที่เราอาจจะมองไม่เห็นชัดๆ คอยทำหน้าที่ควบคุม คัดเลือกจัดระบบ แล้วก็เผยแพร่วาทกรรมต่าง
เพื่ออะไรครับการควบคุมนี่
ๆ ก็เพื่อจำกัดสิ่งที่เขามองว่าเป็นอำนาจและอันตรายที่อาจจะมาจากคำพูดเหล่านั้นนะคะ แล้วในขณะเดียวกันมันก็สร้างกลุ่มคนที่มีอำนาจในการผลิต หรือว่าใช้ภาษานั้นๆขึ้นมาด้วย
แปลว่าฟูโกะไม่ได้สนใจว่าคนพูดอะไร แต่สนว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นได้ หรือใครมีสิทธิ์พูดใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาสนใจตัวกระบวนการที่ทำให้วาทกรรมมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ดำรงอยู่ได้ มากกว่าจะไปตัดสินว่าเนื้อหามันจริงหรือไม่จริง
แล้วการควบคุมที่ว่าเนี่ยครับมันทำงานยังไงบ้าง ฟูโกะเขาอธิบายไว้แบบไหนครับ ดูเหมือนจะมีหลายระดับเลยอะ
ใช่ค่ะ เขาแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ นะคะ กลุ่มแรกที่ค่อนข้างชัดเจนคือกลไกภายนอก อย่างเช่น การห้ามพูดบางเรื่องไปเลย อันนี้ตรงไปตรงมา
ครับ
หรือการแบ่งแยกเป็นคู่ๆ เช่น แยกคนปกติออกจากคนบ้า หรือแยกความจริงออกจากความเท็จ แต่ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกแล้วก็สำคัญมาก คือสิ่งที่ฟูโกะเรียกว่าเจตนงแห่งความจริง
Will to truth.
ค่ะ คือฟูโกะมองว่าแม้แต่การที่เราพยายามจะแสวงหาความจริงอย่างเป็นกลางๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบควบคุมนี้เหมือนกัน เพราะมันเป็นตัวกำหนดกติกาว่า ความรู้แบบไหนล่ะ ที่จะนับว่าเป็นความจริงได้ในสังคมนั้นๆ ในยุคนั้นๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ นอกจากกลไกภายนอกที่เหมือนเป็นการกีดกันหรือแบ่งแยกแล้วเนี่ย ยังมีกลไกที่ทำงานอยู่ข้างในตัววาทกรรมเองด้วยหรือเปล่าครับ
มีค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจมาก เป็นนกลไกภายใน อย่างเช่น อธิบายหรือ commentary ที่เราเห็นกันบ่อยๆ แม้จะดูเหมือนเป็นการอธิบายขยายความ แต่จริง ๆ แล้วมันก็มักจะต้องอ้างอิงยึดโยงกลับไปที่ตัวบทเดิมต้นฉบับเดิมเสมอ
อ่าฮะ เหมือนเป็นการตีกรอบไปในตัว
ใช่ค่ะ จำกัดไม่ให้ตีความหลุดกรอบไปไกลเกินไป หรือแนวคิดเรื่องผู้ประพันธ์หรือ author คือชื่อเสียงหรือสถานะของผู้พูดผู้เขียนเนี่ยกลายเป็นเครื่องรับประกันความน่าเชื่อถือของเนื้อหาไปซะงั้น มากกว่าจะดูที่ตัวเนื้อหาเองตรงๆ
เออจริงด้วยครับ
แล้วก็ยังมีโครงสร้างความเป็นวิชาหรือ discipline อย่างสาขาวิชาต่างๆ ที่มีขอบเขต มีระเบียบวิธี มีภาษาเฉพาะของตัวเองที่ยอมรับกัน ใครที่เสนอความรู้อะไรนอกกรอบนี้ก็อาจจะถูกมองว่าไม่น่าเชื่อถือ ไม่เป็นวิชาการไป
ประเด็นเรื่องผู้ประพันธ์นี่น่าสนใจนะครับ คือมันดูย้อนแย้งกับความคิดปกติที่เรามักจะมองว่าผู้ประพันธ์คือคนสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แต่ฟูโกะกลับบอกว่าบทบาทของผู้ประพันธ์เนี่ยจริง ๆ อาจเป็นกลไกควบคุมอย่างหนึ่งทำให้แม้จะดูมีเรื่องราวมากมาย แต่สิ่งที่พูดได้จริง ๆ อาจจะมีไม่มากนัก แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะพูดได้ด้วย
เป็นมุมมองที่ท้าทายความคิดเดิมๆของเรามากๆค่ะ นอกจากนี้ยังมีกลไกอื่นๆ อีกนะคะ อย่างพิธีกรรม ritual ที่กำหนดคุณสมบัติท่าทีของผู้พูด เช่น หมอต้องมีท่าทีแบบหนึ่งเวลาพูดเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ หรือการยึดครองทางสังคม social appropriation
อันนี้หมายถึงอะไรครับ
ก็อย่างเช่น ระบบการศึกษาไงคะ ที่คัดเลือกความรู้บางชุดเข้ามาอยู่ในหลักสูตร แล้วก็กีดกันความรู้อื่นๆออกไปทำให้คนในสังคมก็ซึมซับกรอบคิดบางอย่างไปโดยไม่ค่อยรู้ตัว
พอจะยกตัวอย่างที่มันเห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับ ว่ากลไกพวกเนี้ยมันทำงานเชื่อมโยงกันยังไง
ได้ค่ะ ตัวอย่างที่ฟูโกะใช้บ่อยๆ ในงานชิ้นหลังๆ ของเขาเลยก็คือเรื่องเพศวิถีค่ะ อย่างในเล่มประวัติศาสตร์ของเพศวิถีเนี่ย เขาชี้ให้เห็นว่าสังคมตะวันตกในบางยุคสมัย ไม่ใช่แค่ห้ามพูดเรื่องเพศนะ แต่กลับสร้างกลไกให้คนต้องพูดถึงมันออกมา
อ้าวเหรอครับ ไม่ใช่ปิดปากแต่บังคับให้พูด
ประมาณนั้นเลยค่ะ เช่น ผ่านการสารภาพบาปในศาสนาคริสต์ หรือพอมายุคหลังๆ ก็เป็นการบำบัดทางจิตเวช อันนี้เป็นตัวอย่างกลไกควบคุมภายในที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยกลายเป็นผู้ประพันธ์วาทกรรมเรื่องเพศของตัวเอง ต้องไปขุดคุ้ย ต้องสำรวจ ต้องเล่าเรื่องส่วนตัวออกมา
อ๋อครับครับ
ในขณะเดียวกันศาสตร์อย่างจิตเวชหรือเพศวิทยา ก็เข้ามาทำหน้าที่เป็นโครงสร้างความเป็นวิชา ที่คอยกำหนดว่าอะไรคือปกติ อะไรคือผิดปกติทางเพศ กลายเป็นกรอบให้เราเข้าใจตัวเองไป
ทำให้การค้นหาเพศวิถีที่แท้จริงของตัวเองกลายเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมา ทั้งๆที่ถ้ามองแบบฟูโก้แล้ว เพศวิถีเองก็อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาผ่านวาทกรรม ผ่านประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แก่นแท้ที่มีอยู่เดิม
ถูกต้องเลยค่ะ แนวคิดนี้ก็ส่งอิทธิพลต่อมาถึงพวก Queer Theory เยอะมาก แล้วก็ยังเอามาใช้วิเคราะห์ปรากฏการณ์ในสังคมไทยได้นะคะ เช่น การเปลี่ยนแปลงวาทกรรมเรื่องเพศสภาพ หรือมาตรฐานการแต่งกาย ที่มันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัย ตามนโยบายรัฐ มันไม่ใช่สิ่งตายตัว แต่ถูกกำกับด้วยระเบียบของวาทกรรมในแต่ละช่วงเวลานั่นเอง
ๆ ครับ ฟังดูก็ยอมรับเลยครับว่าแนวคิดฟูโก้เนี่ยค่อนข้างท้าทายความเข้าใจเรามากๆเลย แล้วทำไมเราถึงยังควรให้ความสนใจกับงานชิ้นนี้ โดยเฉพาะระเบียบของวาทกรรมล่ะครับ
เพราะว่ามันให้เครื่องมือวิเคราะห์ที่ทรงพลังกับเรามากๆเลยค่ะ มันช่วยให้เราตั้งคำถามกับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นความจริงตามธรรมชาติ หรือความรู้ที่เป็นกลางๆในสังคมได้ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันอาจจะถูกประกอบสร้างขึ้นมา ผ่านกลไกทางสังคมทางประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนมากๆ สอน หรือการยึดครองทางสังคมที่พูดไปเมื่อกี้ อาจจะช่วยให้เรามองปรากฏการณ์ร่วมสมัยต่างๆ ในมุมที่ต่างออกไปได้ อย่างอาจจะลองเอาไปใช้วิเคราะห์ดูว่า แนวคิดบางอย่างมันถูกส่งเสริมผ่านระบบการศึกษาหรือสื่อต่างๆยังไง อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเพื่อใช้เป็นแว่นวิเคราะห์นะคะ ไม่ใช่การไปตัดสินคุณค่าอะไร
ครับผม ซึ่งการที่มีฉบับแปลไทยโดยตรงจากภาษาฝรั่งเศส พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติม ก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่ดี ที่จะทำให้เราเข้าถึงความคิดของฟูโกได้ใกล้เคียงต้นฉบับมากขึ้น แม้จะยังท้าทายอยู่ก็ตาม
ค่ะ โดยสรุปแล้วเนี่ยระเบียบของวาทกรรมก็ชี้ให้เราเห็นว่า ความคิดคำพูด ความรู้ต่างๆ มันไม่ได้ล่องลอยอยู่อย่างอิสระนะ แต่มันถูกจัดวาง ถูกควบคุม แล้วก็ถูกให้ความหมาย โดยกลไกต่างๆ ที่อาจจะมองเห็นบ้าง ไม่เห็นบ้างในสังคมของเราอยู่เสมอ
เอากลับไปคิดต่อได้ดีทีเดียว ลองมองไปรอบๆตัวเราดูนะครับวันนี้มีความจริงหรือสิ่งที่ยอมรับกันทั่วไปอะไรบ้าง ที่จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นผลผลิตของระเบียบบางอย่าง ที่เราอาจจะไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลยก็ได้